นักเรียนจากโรงเรียน The Park School นะครับชั้นปีที่ เก้า จำนวน ยี่สิบ คนได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายลอนดอน เพื่อศึกษาเรียนรู้พระพุทธศาสนา โดยเมื่อนักเรียนได้เดินทางมาถึง เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายลอนดอนครับได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ก่อนที่จะได้นำพานักเรียนทุกคนรับชมประวัติความเป็นมาของวัดพระธรรมกายลอนดอนผ่านสื่อวิดิทัศน์ จากนั้นเป็นการชมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับงานบุญพิธีในทางพระพุทธศาสนา โดยมีตั้งแต่ตาลปัตรนะครับ และเครื่องใช้ของพระภิกษุ เช่นบาตรและพระไตรจีวร เพื่อให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับในประเทศอังกฤษได้เห็นแนวทางของความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย สมถะของพระภิกษุผ่านทาง Buddhist Artifacts นั่นเองครับ จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังได้แนะนำหลักปฏิบัติเบื้องต้นของทางพระพุทธศาสนาครับ โดยมีอาสาสมัครชาวท้องถิ่นได้มาช่วยอธิบายในภาคภาษาอังกฤษ จากนั้นพระอาจารย์ได้นำนักเรียนทุกคนฝึกนั่งสมาธิหรือว่า meditation นะครับ ก่อนที่นักเรียนทุกคนและคุณครูจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อฝึกในเรื่องของการให้ทาน และจากการมาร่วมรับชมนะครับกิจกรรมของวัดพระธรรมกายลอนดอนในครั้งนี้ คณะคุณครูและนักเรียนก็ต่างประทับใจเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งมีความตั้งใจมาเข้าร่วมกิจกรรมในโอกาสต่อไปอีกด้วยครับ